โมเดอร์นามีการระบุว่าเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม วัคซีนของตนเองสามารถคงภูมิคุ้มกันได้ที่ระดับ93%นาน 6 เดือน หลังฉีดเข็มที่ 2 พร้อมกับระบุว่าอาจจะมีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 เพื่อการป้องกันไวรัสกลายพันธุ์หลังจากที่ภูมิคุ้มกันลดลงเล็กน้อย เช่นเดียวกันกับไฟเซอร์ที่มีการระบุถึงความจำเป็นในการกระตุ้นเข็ม 3 หลังจากที่ฉีดเข็ม 2 ไปประมาณ 6 เดือน เนื่องจากมีแนวโน้มว่าประสิทธิภาพของแอนติบอดีที่เกิดจากวัคซีนจะลดลงมากนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้าน Novavax ของสหรัฐ ตอนนี้มีการเลื่อนขอขึ้นทะเบียนเป็นกรณีฉุกเฉินวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในสหรัฐออกไปเป็นช่วงปลายปีนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ได้มีการยื่นคำร้องขอขึ้นทะเบียนวัคซีนในหลายประเทศของเอเชียแล้ว บริษัท Novavax หนึ่งในผู้ผลิตด้านชีวเภสัชภัณฑ์ของสหรัฐ มีการประกาศเลื่อนกำหนดการยื่นเอกสารต่อคณะกรรมการอาหารและยาแห่งชาติ หรือ FDA เพื่อขอขึ้นทะเบียนเป็นกรณีฉุกเฉินวัคซีนป้องกันโควิด -19 จากกำหนดเดิมภายในไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ออกไปเป็นภายในช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ค่ะยังไงก็ตาม Novavax มีการยื่นคำร้องขอขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโควิด -19 อย่างน้อย 3 ประเทศของทวีปเอเชีย ได้แก่อินเดีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ พร้อมกับส่งข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดให้กับองค์การอนามัยโลกเพื่อขอรับการพิจารณาอนุมัติเป็นกรณีฉุกเฉินเช่นกัน ซึ่งจะเปิดทางในการเป็นพันธมิตรกับโครงการโควัคนั่นเอง นอกจากนี้ Novavax ก็ยังได้มีการเปิดเผยรายละเอียดการศึกษาวัคซีนกับหนูแฮมสเตอร์ที่เริ่มการทดลองเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการพัฒนาวัคซีนที่สร้างภูมิคุ้มกันได้ทั้งเชื้อโควิด -19 และไข้หวัดใหญ่ในเข็มเดียว ซึ่งทาง Novavax เตรียมที่จะเริ่มการทดลองทางคลินิกระยะแรกในออสเตรเลียภายในช่วงปลายปีนี้ค่ะที่ผ่านมาออสเตรเลียถือเป็นฐานการพัฒนาที่สำคัญของวัคซีนโควิด -19 ของ Novavax ถึงแม้ว่า Novavax จะยังไม่ยืนยันว่าทางการออสเตรเลียจะอนุมัติวัคซีนให้งานแบบใช้งานฉุกเฉินในประเทศได้เมื่อไหร่ ซึ่งในเวลานี้สหรัฐและออสเตรเลียก็กำลังศึกษาผลของการให้วัคซีน Novavax 2 โดสให้กับเหล่าอาสาสมัคร จากนั้นจะให้วัคซีนเข็มที่ 3 เป็นเข็มกระตุ้นต่อไป
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ